กระหน้าหมองคล้ำต้องมาฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซีจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าของเรา คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าไม่ชุ่มชื้นนะคะ วันนี้ซีมีตัวช่วยค่ะแกรมตัวนี้นะคะเป็นสบู่มะละกอของ Eranda นั่นเอง ตัวนี้นางเลิศจริงๆ เรารู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าชุ่มชื้น เวลาใช้แล้วนั้นหน้าไม่แห้ง คือโดยรวมก็คือนางเลิศจริงๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านางจะเลิศขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะใช้ล้างหน้าแล้วก็ถูตัว เขาจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนพวกจุดด่างดำฝ้ากระ แก้ไขปัญหาสิวได้ดีมากๆเลย อีกทั้งเขายังให้ความชุ่มชื้นทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็กระชับรูขุมขนแลดูอ่อนวัยฟองของเขานะคะจะเนื้อนุ่มแล้วก็เนียนละเอียด ใครที่ผิวมันเป็นสิวง่ายไม่ว่าจะบนใบหน้าหรือว่าหลังหมดกังวลไปได้เลยค่ะ ตัวนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ต้องกลัวแพ้เลยค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนว่านางเลิศมากเลยนะคะ แค่ฟอกบนใบหน้าเป็นประจำเช้าเย็นนะคะ เราก็จะมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใส นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถนำมาถูลำตัวได้ด้วย จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะ บอกเลยนะคะว่าไอเทมนี้สาวๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับสบู่มะละกอของ Eranda นั่นเอง ตัวนี้นะคะ 85 กรัมราคาเพียงแค่ 150 บาท แต่คุณภาพเขาคับก้อนมากๆเลยค่ะ สาวๆคนไหนนะคะที่อยากมีผิวหน้าขาวกระจ่างใสแบบซีแล้วก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ